ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับสี่บทความที่ผ่านไปนะคะ ถ้าทุกท่านสนใจนะคะ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดของสี่บทความที่ผ่านไปนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับบทความถัดไปค่ะ ขอเข้าสู่เรื่องของมิติผลงานวิจัยเพื่อนวัตกรรมสรรสร้างการชลประทานและการระบายน้ำใน sub-theme ที่สามกันบ้างนะคะ เริ่มกันด้วยบทความเรื่องการเตือนภัยพิบัติดินถล่มด้วยวิธีการประมวลผล ด้วยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์กับเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน โดยคุณวสินทร์จิตสุจริตวงศ์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งบทความนี้นะคะ เราถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของงานประชุมวิชาการ THAICID ของเราเลยค่ะ เพราะว่าเป็นปีแรกนะคะ ที่มีบทความดีๆ จากน้องๆนิสิตปริญญาตรีค่ะ ส่งเข้าร่วมการประชุมวิชาการของเราในครั้งนี้ค่ะ ทุกท่านน่าจะอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าคณะผู้วิจัยเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็ มีวิธีการศึกษาการวิจัยยังไงนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมบางส่วนของงานวิจัยการศึกษานี้กันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนองานวิจัยเรื่องการเตือนภัยพิบัติดินถล่มด้วยวิธีการประมวลผลด้วยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์กับเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินครับ สวัสดีครับ ผมนายวศินทร์ จิตสุจริตวงศ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสกันจันเขียวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหทัยพันธ์ ภูมิรินทร์ พวกเราเป็นนิสิตปริญญาตรี จากภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
และนี่ก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะครับ คือท่านดรเปรมรังสีวณิชพงศ์ครับ เราจะกล่าวถึงงานวิจัยเราต่อไปนี้นะครับ การเตือนภัยและการคาดการณ์ดินถล่มล่วงหน้า มีความจำเป็นในการบรรเทาผลกระทบจากการเกิดภัยพิบัติ คณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นวิธีการที่ปลอดภัยและมีราคาถูก โดยการใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินที่มีต้นทุนต่ำและใช้งานได้สะดวก โดยวัตถุประสงค์หลักของงานวิจัยคือ การเตือนภัยดินถล่ม ด้วยวิธีการประมวลผลไมโครคอนโทรลเลอร์บอร์ด Arduino มีวิธีการทดสอบด้วยแบบจำลองดินถล่ม เพื่อหาค่าปริมาณความชื้นในดินที่เหมาะสมสำหรับการเตือนภัย และได้จัดทำระบบเตือนภัยออกเป็น สาม ระดับครับ ประกอบด้วย สัญญาณไฟสีเขียว หมายถึงอยู่ในระดับที่ปลอดภัย สัญญาณไฟสีเหลือง หมายถึงอยู่ในระดับที่ควรมีการเฝ้าระวัง และสัญญาณไฟสีแดง หมายถึงระดับที่ต้องเตรียมพร้อมจะอพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยครับ จากการทดลองในแบบจำลองสามารถออกแบบระบบแจ้งเตือนภัยดินถล่มได้ดังนี้ เมื่อเซ็นเซอร์วัดกำลังไฟ ห้า โวลต์ และ สามจุดสาม โวลต์ มีค่าที่อ่านได้มากกว่า หนึ่งจุดหก โวลต์ และ หนึ่งจุดสี่ โวลต์ ตามลำดับ สัญญาณไฟจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเซ็นเซอร์กำลังไฟ ห้า โวลต์ มีค่าอยู่ในช่วง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหก โวลต์ และ สามจุดสาม โวลต์ มีค่าที่อ่านได้อยู่ในช่วง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ โวลต์ สัญญาณไฟจะสว่างเป็นสีเหลืองขึ้นมาแทนครับ และเมื่อเซ็นเซอร์กำลังไฟ ห้า โวลต์ และ สามจุดสาม โวลต์ มีค่าที่อ่านได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ สัญญาณไฟสีแดงจะส่องสว่างขึ้นแทนครับ อย่างไรก็ตามครับ การเกิดดินถล่มไม่ได้มีเพียงปัจจัยเรื่องความชื้นเท่านั้นครับ แต่ยังมีปัจจัยในด้านอื่นๆ เช่น คุณสมบัติของดิน ความลาดชัน ธรณีวิทยา หรือแม้กระทั่งการใช้ประโยชน์ที่ดิน จึงทำให้ระบบเตือนภัยไม่สามารถเตือนภัยได้เหมือนกันในแต่ละพื้นที่ครับ ดังนั้นเพื่อการเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ ควรนำตัวอย่างดินมาทำการทดสอบในแบบจำลองครับ และหาค่าปริมาณความชื้นในดินที่เหมาะสมเพื่อนำไปออกแบบระบบเตือนภัยในพื้นที่ดินถล่มนั้นๆครับ จากคลิปวิดีโอนะครับ ตอนนี้ดินถล่มครับขึ้นไฟสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนี้จะเกิดการเคลื่อนตัวของดินนะครับ และจะเกิดการถล่มขึ้นมาครับ ซึ่งจากในแบบจำลองนะครับ เปอร์เซ็นต์ความชื้นที่ทำให้เกิดดินถล่มจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะนี้ดินได้เคลื่อนตัวลงมาแล้วนะครับ ซึ่งจากแบบจำลองเนี่ย พฤติกรรมการเคลื่อนตัวของดินครับ จะคล้ายกับพฤติกรรมดินถล่มที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริงครับ ดินได้ถล่มลงมาเรียบร้อยนะครับ สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
กันบ้างคะกับฝีมือการศึกษาเรื่องดินถล่มของคณะผู้วิจัยชุดนี้นะคะ แค่คลิปบางช่วงบางตอนดิฉันก็มั่นใจว่าทุกท่านต้องมีคำถามมากมายที่อยากจะถามคณะผู้วิจัยชุดนี้แน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ในวันพรุ่งนี้ทุกท่านสามารถเข้าร่วมรับชมการนำเสนอออนไลน์ พร้อมทั้งตั้งคำถามนะคะ ทิ้งไว้ด้านล่างคลิป เพียงแค่ล็อกอินผ่าน Facebook ค่ะ ก็จะสามารถถามคำถามที่ท่านสงสัยเกี่ยวกับงานวิจัยชิ้นนี้ได้เลยค่ะ และก็มาถึงบทความสุดท้ายนะคะ ที่ดิฉันอยากจะมาเชิญชวนวันนี้นะคะ เป็นบทความเรื่องการประเมินสมรรถนะของแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์ ที่ใช้ในการประมาณค่าปริมาณการใช้น้ำอ้างอิงของพืช ในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทย โดยคุณสุภัตราอั้นจุกฉุน จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ โดยคณะผู้วิจัยนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับเทียบค่าสัมประสิทธิ์ค่ะ ของแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์ถึง แปด แบบจำลองด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านรับชมบางช่วงบางตอนของการศึกษาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุภัตรา อันทุกฉุน นิสิตปริญญาโทภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้จะทำผลงานวิจัยเรื่อง การประเมินสมรรถนะของแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์ ที่ใช้ในการประมาณค่าปริมาณการใช้น้ำของพืชอ้างอิง ในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทย วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ เพื่อปรับเทียบหาค่าสัมประสิทธิ์ของแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์สำหรับพื้นที่ภาคกลางประเทศไทยจำนวน แปด แบบจำลอง แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มคือ แบบจำลองที่สร้างบนพื้นฐานของอุณหภูมิ และแบบจำลองที่สร้างบนพื้นฐานของแสงแดดค่ะ ผลการศึกษานะคะพบว่าแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์ที่ใช้ข้อมูลแสงแดดในการคำนวณนั้น มีสมรรถนะที่ดีกว่าแบบจำลองที่ใช้ข้อมูลอุณหภูมิในการคำนวณ และเมื่อปรับเทียบหาค่าสัมประสิทธิ์ของแบบจำลองสำหรับภาคกลางประเทศไทยแล้ว ทุกแบบจำลองมีสมรรถนะที่ดีขึ้น แบบจำลองที่ผ่านการปรับเทียบจากการศึกษาครั้งนี้ สามารถนำไปใช้คำนวณรังสีดวงอาทิตย์ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการคำนวณปริมาณการใช้น้ำของพืช และสำหรับวางแผนการส่งน้ำให้แก่พื้นที่การชลประทานในภาคกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะ กระบวนการศึกษาที่ได้ยังสามารถนำไปพัฒนาแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์ ในพื้นที่ที่ไม่มีเครื่องมือตรวจวัดในภาคอื่นๆของประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะถ้าท่านท่านใดนะคะสนใจอยากรู้ว่าแบบจำลองแปดแบบจำลองที่คณะผู้วิจัยนำมาศึกษานะคะมีแบบจำลองอะไรบ้างแล้วก็ผลการศึกษาแบบละเอียดของแต่ละแบบจำลองนะคะว่าเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามการรับชมพรุ่งนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำบทความที่จะนำเสนอบทความบนเวทีหลักของเราในวันพรุ่งนี้นะคะโดยในวันพรุ่งนี้นะคะเรายังได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรยุทธนาตลาลักษณ์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และรองศาสตราจารย์ดรอาริยาฤทธิมาคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะร่วมให้เกียรติมาเป็นผู้ดำเนินรายการของเราในช่วงบ่ายค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามข้อสงสัยที่อยากจะถามหรือรวมถึงอยากแสดงความคิดเห็นนะคะก็สามารถตั้งคำถามผ่านทางหน้าแพลตฟอร์มนะคะง่ายๆเลยค่ะแค่ล็อกอินผ่าน Facebook นะคะผู้ดำเนินรายการของเราจะเป็นผู้ถามคำถามที่ท่านทิ้งไว้นะคะกับผู้นำเสนอบทความโดยตรงค่ะ นอกจากท่านจะได้ถามคำถามที่อยากรู้แล้วนะคะก็ยังเป็นการร่วมลุ้นรับนะคะของที่ระลึกนะคะในปีนี้เรามีแมสผ้านะคะจากคณะกรรมการ THAICID นะคะรวมถึงเราจะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะจากสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทานในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะร่วมมอบให้ท่านอีกด้วยค่ะแล้วก็นะคะสุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็อยากขอประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจเข้าร่วมรับชมการถ่ายทอดสดนะคะการประชุมวิชาการด้านการชลประทานและการระบายน้ำแห่งชาติครั้งที่สิบสี่นะคะผ่าน e-Symposium e-Symposium Platform ของเราค่ะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะคะซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้การนำเสนอบทความในช่วงบ่ายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันในการประชุมวันพรุ่งนี้นะคะขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ